ช่วงรวมมิตรเมนูดัง สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
รวมมิโชว์
บ่าย
สกาวใจครับนี่เลยครับนะ
ถูกต้องแล้ว ช่วงรวมมิตรเมนูดังนี่นะคุณเอ เราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทานอาหารอร่อยๆร้านดังๆ ร้านฮิตๆร้านที่แบบว่าโอ้โหแบบคนแบบเยอะ
ใช่ครับ เป็นกระแส
อร่อยอร่อยอ่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์
อยู่ชั้น 4ค่ะ อยู่หน้าร้าน
ครับผม
Dakasi
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องชาไข่มุกชานมไข่มุก
ขอบอกว่า ชานมไข่มุกนอกจากจะอร่อยแล้วนะ ยังจะมีสมูทตี้ที่แบบรสชาติที่สุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าท่านผู้ชมแบบว่าร้อนๆอยากได้สดชื่นแนะนำมาที่ Dakasi ครับผม
ใช่ มาซี่มาซี่
ไป
รับรองอร่อยแน่นอนมานี่
กัน
น่าทานอุ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับผม
ใช้สิทธิ์ก่อนเลยคุณเอ
ทำยังไงอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นลูกค้า AIS ค่ะ พิเศษทุกวันกับลูกค้า AIS
เพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ปั๊บ
แล้วก็กดเลยค่ะดอกจัน
ครับ
545 แล้วก็ดอกจันค่ะ 20638 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก
โอ้มาแล้ว
ง่ายดาย ลดไปเลย 5 บาท
5 บาท
เมื่อซื้อเครื่องดื่มนะคะ ตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปค่ะ
โอ้ยก็เหลือ45 บาทเอง
ใช่ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2556 ที่ร้าน
56 แน่นอน
Dakasi นะคะ ทุกสาขาเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอสั่งก่อน
ครับผม ได้ผมจะได้กาแฟด้วย
อ๋อมอยากทานชานมไข่มุกพุดดิ้งนม
เรามาสั่งกันดีกว่า
นี
นี่เลยท่านผู้ชมที่ผมสั่งมาคุณอ๋อมเปิ๊บคุณอ๋อมมีไหมครับ
่ นี่เลยค่ะ เป็นชานมไข่มุกพุดดิ้งนม
อ๋อนี่คือขึ้นชื่อเลยถ้าเกิดมาต้องสั่งเมนูนี้เลย
ขึ้นชื่อเลยต้องสั่งเพราะว่าพุดดิ้งเนี่ยที่บอกไงคุณเอว่าเขาทำสดใหม่ทุกวันทำเองแล้วก็เมนูนี้คุณเอสดชื่นเลยก็คือ
ความสด ต้อง ครับ อะไรครับ
mango smoothie
ไม่ได้มีดีแค่เฉพาะชานมว่าอย่างนั้นนะ
ของคุณเอเหรอคะ
ในส่วนของผมนี่เป็น Dakasi Coffee ผมว่าผู้ชายขอกาแฟหนึ่งวันนี้ง่วงนี่อันนี้คือสตรอเบอรี่โอเลพุดดิ้งมัชเมลโล่
หน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมขอชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าดูหวานๆไง
ไหนชิมดิ
เหมือนมีโยเกิร์ตอ่ะเหมือนเป็นสตรอเบอรี่ผสมโยเกิร์ตอร่อยมากนะ อ่ะพอสิพอสิพอสิหมดสิเธอ
มีมัชเมลโล่ข้างในหนึบหนึบ นุ่มๆ แล้วก็ตามด้วยรสชาติของสตรอเบอรี่
แล้วก็มีโย
นม มีโยโอ้ยเข้มข้นมากเลยอ่ะ
เกิร์ตโอ้โหคือว่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากอันนี้เป็น Dakasi Coffee นะหอมกาแฟแล้วก็ ไม่หวานมาก
เข้มข้นมากเลยอ่ะ
แล้วก็หนึบๆกับการเคี้ยวไข่มุก ท่านผู้ชมมาอย่าลืมสั่งเมนูนี้คุณอ๋อมแนะนำว่าที่สุดแล้ว
เป็นพุดดิ้งนมที่แบบเข้มข้น
ตัวพุดดิ้งอร่อยมาก
ตัวชานมนะคะรสชาติเข้มข้นไม่เหมือนร้านอื่นเลยเนาะ
หอมหอมแล้วรสชาติกลมกล่อมมาก อยากให้คุณอ๋อมย้ำกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าถ้าเกิดมาที่ร้านดาคาซี่เนี่ยพิเศษทุกวันกับลูกค้า AIS ทำยังไงกันบ้าง
ง่า
จัดไป
ยได้มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะกดดอกจัน545ดอกจัน206 38เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกปุ๊บรับส่วนลดไปเลยค่ะ5 บาทนะคะเมื่อซื้อเครื่องดื่ม50 บาทขึ้นไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 ธันวาคม 2556 ที่ร้าน DAKASI พนักงานบริการก็ดีมากๆเลยน่ารัก
พนักงานน่ารักมากดูแลดีมาก
แถมเมนูก็สดชื่นอร่อยจริงๆค่ะ
ครับผมเอาอย่างนี้
ฮะ
เดี๋ยวเรามาทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปพบกับชมในช่วงหน้า
โอเคเดี๋ยวเจอช่วงต่อไปค่ะ
ครับสักครู่เดียวครับ
เอาอีก